นะถ้าถ้าเกมสองแพ้ทำไง
ทำโทษ
ทำโทษโดยการอะไร
ไอ้นะครับ
หอมแก้มพี่นานี่อ่ะเอาเปล่า
ไม่ได้
เพื่อนกันมันหอมไม่ได้
เพราะมิตรภาพ
เพื่อนกันมันหอมไม่ได้
เพราะมิตรภาพ
เอาก็มันเป็นมิตรภาพไงเอาถ้าเพื่อนบอกว่าจุ๊บอย่างเงี้ยเอามันแปลว่าแบบเป็นเพื่อนจริง ๆ ไง
เออเอาเอาเพื่อนเพื่อนกันจุ๊บกันไม่ได้เหรอ
เออ
เอาเพื่อนกันอะไรหอมแก้มกันไม่ได้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just.
ไม่ใช่เขาเคยเขาเคยคุยกันสองคนนี้
อ่ะ อ่ะคุณคุณเป็นเพื่อนกันเปล่า
เออผมก็เป็นเพื่อนกันก็เคยหอมแก้มกันไม่เป็นไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อทำให้ดูหน่อย
เออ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 เพื่อนกันหอมแก้มกันได้
อ้าว เอ้าทำไมมาตบที่ผม ผ่านผ่านผ่าน
อ่ะเอาบทลงโทษเกมแรกนี้ก่อนนะคะบทลงโทษเกมแรกนี้นะคะ
ครับ
คุณทั้งสองคนคุณสกายนานิค่ะคุณต้องหอมแก้ม
ครับ
เอ้ยไม่
เฮ้ย
เอ้ยไม่
เฮ้ย
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมชอบ
ไม่เอา ติดติดติดคุณสกายนานิต้องเอาตัวพิงกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
อ่า
เอ อ
โหย
ได้ฮอปอยู่ได้ฮอปอยู่
ได้ไหม ดิฉันเหมือนเป็นพิธีกร คุณเจมีไนน์โฟร์ทเหมือนเป็นพิธีกรร่วม
เออ
ค่ะเพื่อมาดูความฮอปของคู่นี้
มันมา ชงอะ ใช่ใช่
เพื่อเป็นบทพิสูจน์แห่งมิตรภาพของพวกคุณ
นี่แหละ
อ่า
นี่แหละนี่แหละ
มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะโดนบทลงโทษ
ฮ่าดูซิว่ามิตรภาพของคุณ จะซิว่ามิตรภาพของคุณ จะใช้ในสนามหิวนี้ได้หรือไม่ว่าอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ะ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 
อะไรอะ
ไอพวกตัวร้ายแฟนคลับช่วยด้วย
อะไรอะ อ้าวกูเป็นตัวร้ายเฉย
อ้าวมา
กีกี้
ทำเป็นเอ่ออิงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมลูกอิงกันเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับ ได้ครับ เอางี้ไหมแบบว่า
โอเค
เอาผมว่าเดี๋ยวอาจจะง่ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำตรง slope นี่เลย
เฮ้ยเนี่ยยาก ถามด้วย
เออ
เอางี้เออยังไงแบบพิงหลังพิงหลัง
ทำไง
เอาพิงหลังเหรอพิงหลังเหรอพิงหลังเหรออ่ะ
พิงหลังพิงหลัง ระยะได้ไหมอะ
หรือว่าผมผมต้องอยู่ข้างหน้าแล้วคุณพิงมาจะได้แบบดูเป็น
คือ
เดี๋ยวมันล้มแล้วมันหลังลื่นไง
ไม่มันต้องแบบมือป่ะ มือต้องเป็นตัวเอ
เออ มือจับกันไว้ก่อน มือจับกันไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ต้องเชื่อใจกัน แล้วก็ต้องเอาหลังพิงกัน ใช่ใช่ลูกใช่
ฝากไมค์หน่อยได้ไหม
ฝากไม้ได้ค่ะ ฝากไม้ได้
อ่ามันต้องแบบนี้เนี่ยคุณพิงมา
อ้าวแล้วคุณนานี้คุณจะพิงยังไง
ええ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 。
โอ้เอาขนาดนี้เลยเหรอ
เอา นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค หลังชนกันจิหลังชนกัน
อ่า
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
อ่า
มันดูลำบากยังไง
ปรบมือให้กับ
เฮ้ยเป็นตัวเองไหมครับ
ก็ไม่รู้
ปรบมือให้กับสกายนานี้ค่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอด